สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็กลับมาที่เกมเดิมเลย วันนี้เราจะมาดูกันว่าเราจะสร้างอะไรกันบ้างนะ เดี๋ยวก่อนอื่นคือทำตามคอมเมนต์ดีกว่า ไปดูคอมเมนต์ดีกว่าว่ามีใครอยากให้ทำอะไรบ้าง มาแล้วคอมเมนต์นี้บอกว่าอยากเห็นเมืองที่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลครับ แล้วก็มีเขื่อนตั้งกั้นน้ำทะเล เอ่อ ต้อง เราต้องสร้างเขื่อนก่อนใช่ปะ แล้วก็ปล่อยน้ำทะเลเข้ามา มันน่าจะได้ปะ พอสร้างเสร็จก็ชมความสวยงามสักพักก็ลบเขื่อนออก แล้วก็ <laughs> แล้วก็ แล้วก็ทำไง แล้วก็ฆ่าคนในเมืองให้หมดเลยค่ะ โอเค อยากให้พี่เล่นเกมนี้อีก โอเค ก็เล่นอยู่นะจ๊ะ ขอบคุณทุกคนมากเลย เออ ยังไงอีก อยากให้เล่น Planet Coaster ก็ ก็เคยเล่นนะ เออ ก็ยังมีอยู่ ก็อาจจะเล่นก็ได้นะ บอกว่าให้สร้างเมืองกรุงเทพหน่อยค่ะ แล้วก็ทำลายด้วยสึนามิสูง ก็เดี๋ยวทำวันนี้ไปเลยก็ได้เนาะ โอเค อยากให้ทำหมู่บ้านในถ้ำขุดภูเขาสูง คือเกมเนี้ยมันไม่สามารถขุดเป็นรูในภูเขาได้อะ ดังนั้นอันนี้น่าจะทำไม่ได้นะคะ หมู่บ้านในถ้ำเนี่ยน่าจะทำไม่ได้ เออ โอเค งั้นวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำสองอย่าง ลองดูนะ ไม่รู้ทำได้เปล่านะ ก็คือเราจะสร้างเมืองที่ต่ำกว่าน้ำทะเล แล้วเอาเขื่อนกั้น แล้วก็ให้คนไปสร้างบ้านในนั้น แล้วสักพักก็เอาเขื่อนออกนะคะ กับอีกอันนึง คล้ายๆกัน ลักษณะคล้ายๆกัน ก็คือสร้างกรุงเทพ แล้วก็ทำลายด้วยสึนามิสูงไปเลยทีนี้เนี่ยจะสร้างกรุงเทพเราก็ต้องไปโหลดแมปของกรุงเทพมาก่อน มีเปล่าวะ เดี๋ยวลองหาก่อนนะ นี่ Bangkok เออ ขึ้นมาแล้วก็จะมีแมปที่เขาสร้างเอาไว้ เดี๋ยวหาก่อน นี่ไง แมปกรุงเทพมหานคร แมปนี้มันจะติดทะเลหรือเปล่าวะ เนี่ย แล้วก็มีแมปนี้นะคะ ที่เขาทำเหมือนกับเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ คือตรงนี้ก็เป็นกรุงเทพมหานครเออ ลองดู ลองดู ลองกดมา สองอัน โอเค งั้นเราเข้าไปที่เกมกันเลย พอเราเข้ามาที่เกมปุ๊บ มันก็จะมีเซฟเกมนี่ไง เกิดเปิดตรงนี้ที่เราโหลดมาเมื่อกี้นะคะ โอเค งั้นเราลองเข้าไปที่แมป Bangkok กรุงเทพอันนี้ดูก่อน ในที่สุดเราก็เข้ามาแล้วนะคะ ในเกมมีความรู้สึกว่ามีการกระตุกนิดหน่อย ปัญหาคือตอนนี้น้องบอกว่าพอทำกรุงเทพเสร็จเนี่ย ให้ทำ ให้ทำสึนามิด้วย เดี๋ยวขอดูก่อนนะ ปรากฏว่าไม่น่าทำได้ค่ะ คือแมปกรุงเทพจริงๆแหละ แต่ว่าไม่มีโซนทะเลอะ โอเค งั้นก็เราก็ทำสึนามิไม่ได้ งั้นแมปนี้ก็ใช้ไม่ได้นะ โอเค งั้นโหลดอีกแมปหนึ่งเลยละกัน เสียดาย เพราะว่าแมปนี้นะคะ เขาทำถนนค่อนข้างสมจริง แต่อีกอันนึงเขาทำแค่แม่น้ำเจ้าพระยาเอาละค่ะ เข้าเกมใหม่อีกรอบนึงนะคะ ในแผนที่ของกรุงเทพนะคะ ซึ่งแผนที่ของกรุงเทพก็คือแผนที่แม่น้ำเจ้าพระยามากกว่า เออ เอาล่ะ เดี๋ยวจะสร้างคนให้คนมาอยู่นะคะ แต่ว่าจะสร้างให้เป็นแบบว่าไม่เหมือนของกรุงเทพจริงๆนะ เออ จะสร้างในแบบที่เป็น เป็นแบบตารางสี่เหลี่ยมเลย ให้คนเข้ามาอยู่แค่นั้นเอง เออ เพราะว่ายังไงเราก็จะทำลายมัน <laughs> โอเค งั้นเราก็เริ่มเลยนะคะ ในการสร้าง เอาแบบสี่เหลี่ยมเลยนะ ตารางสี่เหลี่ยมไปเลยนะ โคตรใหญ่ โคตรใหญ่ ไม่มีจริงด้วย เอาล่ะ <laughs> นี่คือกรุงเทพของเรา เออ ขออย่างนี้เลย ขอสร้างแบบนี้เลย เราจะได้แบบง่ายๆนะ ทุกคน ไม่เห็นมีใครมาสร้างบ้านเลยอะ แบบนี้มันยังไงกันเนี่ย แบบนี้มันยังไงกัน โอ้โอ้โอ้นู่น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 โอ้โห เจอแล้ว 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 มีปัญหาเรื่อง เรื่องไฟฟ้า โอ้โห แล้วโรงงานไฟฟ้าเราอยู่ไกลซะด้วยนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะเชื่อมมาให้นะจ๊ะ โรงงานไฟฟ้าเราอยู่ อยู่นู่นเนี่ย เดี๋ยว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 เชื่อมมาให้ ใกล้ละใกล้ละใกล้ถึงละ ความเจริญกำลังจะมาหาคุณ เรียบร้อย ทุกคนมีไฟใช้ไหมคะ โอเค เรียบร้อยนะคะ ปัญหาเรื่องไฟเรียบร้อยแล้ว เออ รู้สึกว่าภาพมันวันนี้ภาพมันจะไม่ค่อยสวย มันดูเป็นการ์ตูนการ์ตูนไงก็ไม่รู้เนาะ นี่ไง มีคนมาอยู่ตามแนวสายไฟ <laughs> เออ ตรงแนวสายไฟเนี่ยมีคนมาอยู่เรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวมันก็จะขยาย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 ไปเรื่อยๆ เห็นไหมเห็นปะเห็นปะเนี่ย เดี๋ยวมันออกมาเรื่อยๆเองอะดูดิ ดูดิ เห็นปะเห็นปะ โซนตรงนี้คือโซนเอ่อที่เก็บขยะเว้ย โอ้โห โคตรเยอะ เพราะว่าเราจะต้องเก็บขยะของทั้งเมืองนะคะ <laughs> ก็เลยต้องสร้างเยอะขนาดนี้ ระหว่างสร้างนี่มีตึกมาแทรกด้วย โอ้ย เดี๋ยว ปรากฏว่ารถติด นั่นแหละ ในขณะที่ทุกคนนะคะกำลังมีความสุขหรือเปล่า เออ ก็เหมือนกับใช้ชีวิตอย่างปกติสุขอยู่นะคะ ในขณะนั้นก็มีสึนามิมา โดยไม่ทราบสาเหตุ ซึ่งสึนามินี้เราก็จะสร้างเอาเองมันจะต้องเริ่มที่ตรงนี้เลยปะ อ่ะ รอดูต่อไปนะคะว่าสึนามิจะเข้ามาไหมนะ ตอนนี้ก็คือบ้านเมืองก็กำลังเจริญเติบโตนะคะ รอรถขยะมาเก็บ
Is warning of a tsunami approaching the area.
อ้าว มา แล้ว เรามาดูกันนะคะว่าสึนามิเนี่ยมันจะมาสูงขนาดไหน เออ เห็นน้องบอกว่าทำสิบเมตร แต่สิบเมตรนี่ น่าจะเกิน <laughs> น่าจะเกินสิบเมตร เดาว่าน่าจะประมาณสัก สี่สิบเมตรเว้ย เออ คิดดูดิ ถ้าเทียบจากขนาดรถอะ ดูนะทุกคน ดูนะทุกคน ทุกคนสมมติว่านี่คือบ้านหลังเนี้ย แล้วเห็นสึนามิมาจากตรงนู้นอะ โอ้โห โคตรสูง มาแล้วค่ะ โอ้โห สูงกว่าตึกอีก สึนามิ สี่สิบ เมตรแน่เลย ทำไมภาพมันเป็นอย่างเงี้ย <laughs> มันมันเห็นขอบๆนี้ด้วย โอเคมาแล้วนะคะ ท่วม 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 มันจะค่อยๆมา อย่างสูงค่ะพี่น้อง ดูดิว่าจะสูงแบบว่า เออ นี่ไง หนีมาข้างบนนี้ได้ เนี่ย หนีขึ้นมาตรงนี้ได้ แต่ถ้าเกิดเป็นเรื่อง เป็นเรื่องจริงนี่ ไอเนี่ยน่าจะถล่ม เฮ้ย หรือหนีไม่ได้วะ ดูมันเหมือนสูงสูง มันสูงจังวะ สูงอยู่นะเนี่ย ดูซิว่าถ้าเกิดสมมติว่าเป็นคนนะ แล้วก็วิ่งขึ้นมาชั้นบนสุดเนี่ยจะรอดเปล่า โอ้โห รอดปะวะ หนีขึ้นมาบนนี้จะรอดไหม โอ้โห บ้านทั้งหมดนี้อยู่ในน้ำหมดแล้วนะคะ ตึกที่เห็นอยู่ตรงนี้อยู่ในน้ำหมดแล้ว คือแบบ ต่อให้ไปยืนตรงนี้จริงๆยังหวาดเสียวเลย จะตายไหมถ้าฉันยืนอยู่ตรงนี้ จะตาย เฮ้ย ตาย ทุกคน โอ้โห มันหนักจริง ทุกคน ตายของจริง เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่ามีบ้านใกล้ทะเลนะคะ โห โคตร โคตรน่ากลัว โห มันสูงจริงๆ บอกเลยนะคะว่าคนตาย ตอนนี้มีคนอยู่ สี่หมื่น กว่าคน ถ้าเปรียบเทียบนะคะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นพวกโซนสมุทรปราการอะไรพวกนี้ แต่จะบอกน้องๆทุกคนว่ายังไงสึนามิไม่มีทางเกิดขึ้นในโซนกรุงเทพเราแน่นอน เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าประเทศเราอ่ะ ไอ้ตรงกรุงเทพอ่ะ มันเป็นอ่าวเว้ย ดังนั้นอ่ะ ส่วนมากสึนามิอ่ะจะเจอจากพวกที่เป็นทะเลที่ติดกับมหาสมุทรนะคะ ยกเว้นแต่ว่า ยกเว้นแต่ว่าอ่าวของเราอ่ะ เกิดแผ่นดินไหวตรง ตรงอ่าว ซึ่งปกติยากอะ ยาก เพราะว่าตรงอ่าวของเราอะ มันแผ่นดินของเราค่อนข้างแข็งมากอะ ตรงนี้ไม่ ส่วนใหญ่ไม่เคยเกิดแผ่นดินไหว แถมเร็วมาก แรงมาก ต่อให้อยู่ชั้นห้าก็ไม่รอด เฮ้ย อันนี้สูงแล้ว อันนี้สูงแล้ว ตึกนี้สูงแล้ว ลองคิดดูกันอีกรอบนึงนะทุกคน ถ้าเกิดเราหนีขึ้นมาดาดฟ้าเนี่ย เราจะมีชีวิตอยู่ไหม แต่ที่แน่ๆข้างล่างนี่คือคือตายค่ะตาย โหชั้นอะไรแล้วเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเดี๋ยว อยู่ชั้นดาดฟ้าเรารอดโหถ้าเกิดเรายืนอยู่ชั้นดาดฟ้าเนี่ยแล้วเห็นน้ำอย่างเงี้ย แล้วเห็นน้ำอย่างเงี้ย ใคร ใครจะ มันน่ากลัวมากเลย เรียบร้อยค่ะ นี่พี่บุ๊กก็จะแอบเดินมาแอบอยู่บนนี้เออนี่อาจจะมาแอบอยู่ตรงนี้เพื่อไม่ให้น้ำซัด เฮ้ยรอดว่ะเราอยู่ชั้นดาดฟ้า
A tsunami has struck the city. Take caution and avoid roads and waterfronts until the water recedes.
เออเออ โอ้โห น่าจะโดน น้ำซัดละ มันมาหลายระลอกเหลือเกินที่น้องบอกว่าขอสิบเมตรพี่บุ๊กว่าน่าจะได้สี่สิบเมตรละมั้งคราวนี้เออเพราะตึกนี้สิบชั้นก็หายไปเหมือนกันนั้นเนี่ยเอาล่ะทุกคนงั้นเดี๋ยวต่อไปนะคะเราก็จะไปลองสร้างเมืองที่อยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลกันดูนะคะดูว่ามันจะได้ผลหรือเปล่าไปไปดูกัน เอาล่ะทุกคนกลับมาที่ map เดิมนะคะจำ map นี้ได้ไหม map ชาวเขาของเราโอ้โหบ้านรู้สึกว่าจะเป็นบ้านโซนยุโรปยุโรปหน่อยนะใช่ไหม อ่ะ อันเนี้ยก็จะเป็น map ชาวเขาของเรา ฝนกำลังตกพอดีเลยเอาล่ะต่อไปนะคะน้องๆบอกว่าให้สร้างเอ่อบ้านอันนี้คือบ้านที่อยู่เกาะกลางทะเลโดยที่ไม่เชื่อมกับคนใช่ไหมอีกอีกอีกหมู่บ้านหนึ่งก็ต้องเป็นหมู่บ้านที่ ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลปัญหาคือเราจะเราจะสร้างยังไงวะเดี๋ยวขอคิดก่อนนะว่าเราจะสร้างยังไง อันนี้ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่าลองดูก่อนนะคะแต่ตอนนี้เขื่อนมันจะใช้ได้ปะวะเราอาจจะต้องทำเขาเรียกว่าอะไรนะ สูบน้ำออกอ่ะเออสูบน้ำออกจากตรงนี้ก่อนอ่ะ ซึ่งถ้าไม่ได้อาจจะต้องลบนะแล้วลองคิดดูว่า มันจะมีวิธีอื่นไหมยกพื้นได้ไหมขอยกพื้นก่อนแป๊บนึง ยกพื้นเพื่อไล่น้ำ ยกพื้นเพื่อไล่น้ำก่อนแล้วก็ต้องทำให้ข้างรอบๆนอกๆเนี่ยมันต่ำลงเพื่อให้น้ำมันออกจากโซนนี้ก่อนแป๊บหนึ่งอ่ะแป๊บหนึ่งนะ <laughs> ไล่น้ำออกก่อนแป๊บหนึ่งนะทุกคนเดี๋ยวรอให้น้ำมันเหือดหายไปหมดก่อนนะเอาล่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ทำการเอาน้ำออกจากเกาะไปเกือบจะเกือบจะหมดหรือหมดแล้วก็ไม่รู้นะคะซึ่งตอนนี้เราก็จะได้เกาะที่สูงกว่าน้ำทะเลซึ่งต่อไปเราจะกดต่ำนะคะกดให้มันมันลงต่ำกว่าน้ำทะเลเว้ย ซึ่งไม่รู้ว่าน้ำทะเลเนี่ยมันจะเข้ามาหรือเปล่าอ่ะลองดูนะทุกคน เออ ลองดูนะทุกคนโอ้ยยังมีน้ำอยู่อ่ะ ยังมีน้ำอยู่นิดหน่อยอ่ะ เออ เออยังมีน้ำอยู่นิดหน่อยนะไม่เป็นไรเนาะ อันนี้คือน่าจะขนาดเท่ากับทะเลแล้วเราจะเอาให้ต่ำกว่าใช่ เฮ้ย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  เฮ้ยมาจากไหนล่ะ โอ้ยมันเป็นเขื่อน เดี๋ยวนะมันเป็นเขื่อนกั้นมันก็ต้องเข้ามาสิ เออเราต้องต้องทำให้มันหันออกข้างนอกเว้ยเอาขึ้นก่อนขึ้นขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เราเราต้องทำให้มันหันออกอย่างนี้ มันถึงจะกันน้ำสร้างใหม่สร้างใหม่ นี่ต้องทำให้แบบว่าไอ้ตรงเนี้ยมันอยู่มันอยู่อย่างนี้นะเดี๋ยวยกน้ำใหม่แป๊บนึงนะ ขอยกพื้นใหม่เหมือนเริ่มใหม่หมดเลยวะตอนนี้จะอยู่ในกระบวนการไล่น้ำอยู่นะทุกคนทุกคนรอแป๊บหนึ่งนะ การที่จะทำเมืองใต้น้ำนี่มันก็ไม่ได้เรื่องง่ายนะเนี่ยเอาล่ะทุกคนตอนนี้นะคะไล่น้ำหมดแล้วนะคะแถมเขื่อนรอบๆเนี่ยก็ไม่จมน้ำแล้วด้วยต่อไปนะคะเราก็จะยุบมันลงไปยุบยุบ นี่อันนี้นี่น่าจะ สูงนี่ไงต่ำกว่าระดับน้ำทะเลด้วยเออเนี่ยมันมัน <laughs> มันซึมเข้ามาแล้วเนี่ย ทุกคนน้ำมันซึมเข้ามาว่ะเอาล่ะเรามาสร้างหมู่บ้านกันในนี้นะคะทุกคนอ่ะแล้วก็เดี๋ยวเราเชื่อมกับถนนข้างนอกนะคะอันนี้คือถนนอะไรอันนี้คือรถไฟเว้ยแล้วถนนข้างนอกมันอยู่ไหนเนี่ย นี่ไงอยู่ตรงนี้ไงอ๋อแต่ความจริงแล้วก็สวยเหมือนกันเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนที่จะถล่มเราจะเซฟเกมนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวต่อไฟแป๊บนึง ไหนๆก็อยู่ โซนนี้ก็เอาไฟตรงนี้แล้วกันเนาะ น้ำเนี่ยไปเชื่อม ขอแย่งจากหมู่บ้านนี้มาได้ไหมเนี่ย <laughs> เอ้ยน้ำพอใช้ปะวะไม่เป็นไรไม่แย่งก็ได้ไม่ง้อน้ำเราอาจจะต้องมานั่งทำตรงนี้เว้ยมาแล้วน้ำไฟประปาที่เธอต้องการ เป็นไงล่ะมีความสุขกันใช่ไหมล่ะ <laughs> แล้วพวกเธอจะได้รู้จัก ความตกใจ มันจะมีเรื่องราวเกิดขึ้นในหมู่บ้านของเธอ เธอยังไม่ทันตั้งตัวใช่ไหมล่ะอยากได้น้ำเหรอเดี๋ยวจัดให้ <laughs> อยากได้โรงพยาบาลไหม จัดให้ที่ดับเพลิง จัดให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอต้องการฉันจัดให้เธอหมดแล้ว สถานีตำรวจชุมชน จัดให้ เอาล่ะทุกคน ตอนนี้ทุกคนก็เข้ามาอยู่ในหมู่บ้านของเรา อย่างเรียบร้อย รู้สึกต้นไม้ไม่ค่อยจะมีนะแล้วนี่อะไรมันมาติดอยู่ตรงนี้เนี่ย เมื่อเขื่อนแตกจะเกิดอะไรขึ้น นี่ ฉากนี้เลยปกคลิป โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่อันนี้เลยปกคลิป เอาล่ะทุกคน ในที่สุดนะคะ ก็ได้เวลาแล้ว เราทุกคนเนี่ยจะถึงจุดจบของเมืองนี้ แต่ก่อนอื่นขอ save ก่อน save เก็บเอาไว้ เอาละ save เรียบร้อยนะคะ เอาละมาดูกันนะคะ ทุกคนอยากจะให้เปิดตรงไหน อยากจะให้เปิดตรงไหน คิดว่าเปิดตรงเนี้ยน่าจะมันสุดเว้ย เปิดตรงเนี้ยน่าจะมันสุด คลิกเลยนะ คลิกเลยนะ เราจะเหมือนผู้ชมยืนอยู่ตรงสะพานตรงนี้ เออ คลิกเลยนะ หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย <laughs> ยังยังยัง ใช่ไหม เขาถามว่ายืนยันจะลบใช่ไหม เฮ้ย ยังไม่ทันกดยืนยันเลยน้ำเหมือนจะท่วมมาแล้วอะ ใช่สิ โอ้โห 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 จะเหลือเหรอ จะเหลือเหรอ โห สุดยอด พังหมดค่ะ พังหมด พังหมด ว้าว แล้วมีคนยิ้มด้วย มีคนดีใจเหรอ โอ้โห มันก็ไม่น่าเหลือหรอกนะ ใช่ไหมทุกคน เพราะว่าบ้านเนี่ยมันสร้างต่ำกว่าน้ำทะเล เป็นไง สะใจทุกคนแล้วใช่ไหม นี่ฉันยืนอยู่ตรงนี้ ฉันก็จมหายไปแล้ว ไปกับน้ำทะเลแล้ว เออ เฮ้ย แต่ทุกคนก็สามารถหนีขึ้นมาบนดาดฟ้าได้นะ ดูสิ มันไม่จมดาดฟ้า โห แต่น้ำน่ะ คิดดูน้ำมันแรงมากเลยนะ ดาดฟ้านี้ไม่รอดว่ะ ดาดฟ้านี้ไม่รอด <laughs> หลังคานี้น่าจะรอดอยู่ รอดไหม ไม่รอด <laughs> ไปเหมือนกัน ไปเหมือนกัน โอ้โห ยังไงมันก็โดนถล่มนะคะ เพราะว่าน้ำมันมาเร็วมาก ถล่ม ถล่ม ตึกถล่ม ไปหมดแหละ บ้าน บ้านไปหมดแหละ เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้เมืองที่เราสร้างไว้ตั้งนานก็รับคาบค่ะ เห็นไหมทุกคนเห็น เห็นปะ เราก็ยังเห็นร่องรอยอารยธรรมของเมืองนี้อยู่นะคะ แต่เมืองนี้ก็ไปอยู่ใต้น้ำแล้ว นี่คือเมืองแอตแลนติกใช่ไหม เหมือนเมืองแอตแลนติก <laughs> โอเค เสร็จแล้ว สมใจทุกคนแหละ พวกเธอเป็นคนซาดิสใช่ไหม ถึงขอฉันมาแต่ละเรื่องเนี่ย เอ๊ะ เอาล่ะทุกคน สำหรับวันนี้นะคะ เรื่องการทรมานคนก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดสมมุติว่าในคลิปต่อไปเนี่ย ถ้าเกิดมีคอมเมนต์ที่แบบว่าอยากจะทำสึนามิ สึนามิก็กลับมาดูคลิปนี้นะคะ เหมือนกัน ผลลัพธ์เหมือนกันนะคะ โอเค แต่ว่าอันนี้เรา save ไว้ก่อนที่เมืองจะถล่ม ดังนั้นถ้าเกิดเราเข้ามาใน save นี้ในรอบหน้า เมืองนี้ก็จะยังอยู่นะจ๊ะ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามชมนะจ๊ะ เจอกันใหม่ part หน้าค่ะ บ๊ายบาย